สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนภาษานอร์เวย์กับผมนะครับคุณโมเนียวันนี้ผมอยู่ชายหาดในหานที่เกาะภูเก็ต แล้วผมคิดว่าผมน่าจะทำคำแนะนำให้เรียนภาษานอร์เวย์ง่ายยังไง สิ่งที่คุณควรจะดูนะถ้าคุณจะเรียนภาษานอร์เวย์คือฟังบ่อยๆและฝึกตลอดเวลา ตอนผมพูดเรื่องฝึกคุยกับทุกคนนะถ้าคุณมีโอกาสคุยกับคนนอร์เวย์ลองดูทักทายเขา แล้วแค่พูดประโยคสั้นๆแล้วก็ลองดูก่อน แล้วก็หลังจาก2-3 เดือนก็จะรู้สึกเหมือนมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วภาษาก็แข็งแรงกว่า ที่สองคือต้องฟังบ่อยๆต้องหาอะไรที่คุณคิดว่านี่เราชอบถ้าสมมติว่าคุณชอบทำอาหาร ถ้าคุณชอบทำอาหารนะเข้าแอป NRK ผมจะให้ลิงก์ใน description นะครับ แอป NRK มันมีทุกอย่างในช่อง NRK อยู่ออนไลน์ แล้วก็คุณมีโอกาสที่ดูว่ารายการ Ingrid Espelid ทำอาหารยังไง คนนอร์เวย์กินอาหารยังไงอะไรเขากินอาหารอะไร แล้วถ้าคุณชอบการเมืองก็มีรายการเรื่องการเมืองก็มีรายการ Debatten กับเฟรดริกซูลวังอยากดูข่าวก็มีอยากดูกีฬาก็มีทุกอย่างในช่องนั้น ฟังบ่อยๆต่ำสุดคือวันละ1 ชั่วโมง ไม่ต้องคิดเรื่องเขาจะถูกคำแค่ต้องคิดเรื่องเข้าใจความหมายคืออะไรเราพูดเรื่องอะไรแค่นั้นก็พอนะอ๋อมีคนเยอะที่นี่นะ
Ska folk in också?
แล้วถ้าคุณทำแบบนั้นนะต้องฟังประมาณ 1,000 ชั่วโมงนะหารายการที่คุณชอบ 1,000 ชั่วโมงหลังจาก 1,000 ชั่วโมงคุณจะพูดนอร์เวย์เหมือนคนนอร์เวย์เลยนะนั่นคือบทเรียนสั้นๆนะจากชายหาดนายหาดในเกาะภูเก็ตมันเป็นสถานที่ผมชอบมากผมมาบ่อยอันนี้เป็นครั้งแรกในก็กับ2 ปีนะเพราะว่าโควิดมาไม่มีโอกาสกลับมาแล้วแล้วตอนนี้ผมจะขับรถเล่นๆดื่มน้ำแล้วก็ไปวิ่งทีหลังนะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับทุกคนสวัสดีครับ